ก็ทำตัวไม่ถูกครับผมก็ไม่รู้จะโดน
กลัวจะมีคนตาม
อะไรโดนเอาคืนไหมปามาเลย ก็ส่งมอบความรักกลับไปให้เขาแค่นั้น ว่าไม่มีปัญหาเลยครับผมว่าแล้วตัวพี่เขาก็เป็นคนที่ง่ายๆอยู่แล้วกับเรื่องอาหารอะไรพวกนี้ครับเราก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปที่ที่มันส่วนตัวหน่อย หรือยังไงเดี๋ยวดูอีกทีครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากับพี่เขาก่อนว่า
ล็อกคิวเอาไว้แล้วไหมคะ
ครับครับผม วันตรงครับวันตรงงานไม่มีครับไม่มีหัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์ โอ้หัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์นี่ต้องให้เจเจต้าหนึ่งมั้งไม่ใช่ผมหรอกเนี่ยครับก็ขอบคุณที่มอบตำแหน่งให้นะถึงแม้ว่าผมไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเป็นหัวหน้านะครับผม ก็คืนครับคืนครับ เชิญเลยครับตามสบายเลยครับผมตอนนี้ผม happy ครับผม อวยพรคนโสดขอให้เจอคนที่ ใช่เร็วๆนะครับผม basic basic ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโดนปารองเท้าใส่